เมืองพิษณุโลกเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับผมดังที่สุดก็คือสมเด็จนางพญารวมถึงดาบของจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับผมฮะ คือเมืองพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่าน ซึ่งมีศิลปะหลายสมัยที่มาอยู่รวมกันในเมืองพิษณุโลก ดาบในพิษณุโลกเนี่ยมีเอกลักษณ์เด่นๆ คือสันดาบนี่จะโหนกขึ้นมา แต่จะมีเอวอ่อนเหมือนล้านช้าง และใบเรียวเหมือนล้านนาฮะจะมีปลอกฝักที่เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็จะหุ้มโลหะด้ามฝักเนี่ยด้วยเงินหรือทอง ความอาคมเป็นความเชื่อของแต่ละพื้นที่ ดาบพิษณุโลกจะยึดถือเรื่องการถักด้าม หรือการฝังมวลสารเข้าไปที่ด้าม หรือว่าการตีตามฤกษ์ตามโหราศาสตร์ เราจะตีตามวันเดือนปีเกิดของผู้ที่ให้สร้าง คือสิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดในการทำดาบนี้คือ <coughs> 1 เราได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ของไทย 2 คือเราได้กลุ่มอาชีพช่างด้วยกันเนี่ยอย่างบางที่งานบางตัวของผมอ่ะไม่ได้จบกับผมคนเดียวนะต้องไปจบกับอีกหลายกลุ่มช่าง ซึ่งกลุ่มนั้นที่ผมกระจายงานไปก็จะได้มีรายได้เหมือนกัน ศาสตร์แขนงนี้เขาสืบทอดมาตั้งแต่โบราณ เราก็รักษาขนบโดยการตีอย่างผมยังใช้เตาถ่านตีเหมือนเดิมแล้วก็ยังชุบน้ำเหมือนเดิมทำแบบเดิมเพราะว่า 1 ด้วยใจรักและได้อารมณ์ของความเป็นไทยในการใส่ใจทุกรายละเอียดของการตีดาบแต่ละค้อนนะฮะมันจะมีความหมายฮะ จะฝากบอกเด็กรุ่นใหม่ว่าอยากให้มีคนสืบทอดและก็ศึกษากันไว้เยอะเพราะว่าอยากอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ให้ชนรุ่นหลังเขาไว้ศึกษาต่อไปฮะ